สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วมาวันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือเราจะเวลาเจ้าอุลกันนะครับผมไปลุยกันดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลากันเกินไป ตอนนี้ผมทำชุดใหม่ด้วยนะแอบทำมานี่ไงชุดลาทารอสนะครับผมแล้วก็ค้อนนากาคุก้านะ ก็ทำมาสักพักแล้วครับนอกค้อนนากาคุก้านะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เราจะมาใช้ใน part นี้นี่เลย บอก stat เนี่ยความแรง155นะแล้วก็อัตราติดคิ 40% ซึ่งก็ไม่แย่นะแล้วก็ชุดลาทารอสครับ อัพเป็นเลเวล4นะครับ defense 28 ผมใส่เพชรไปอันหนึ่งนะคือเพชรattack เพราะว่าชุด ของเจ้าลาทารอสเนี่ย attack ตอนแรกมันให้มา9 skill มันเลยไม่ทำงานผมเลยต้องไปทำเพชรมาก็เลยใส่ให้มันครบ10หน่วยนะครับก็ได้ attack up ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ได้เป็นอันนี้มาอันนี้จะช่วยในการตีจุดอ่อนของ monster ได้แรงขึ้นอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะอันนี้ไอ้ skill นี้ผมเคยใช้ในภาค World อยู่ก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ ส่วนอันเนี้ยเราต้องใช้อาวุธธาตุไฟนะเราถึงจะได้ Attack ของธาตุไฟแรงขึ้นนะครับก็เอาไว้กัน part หน้าๆแล้วกัน ไปลุยกันดีกว่า เราจะลุยกับเจ้าอุลกันนะจ๊ะอุลกันนี่เป็นตัวที่ผมชอบมากนะในภาค World นะครับถ้าใครเคยเล่นภาค World เนี่ยจะรู้กันดีว่า ถ้าเอาค้อนไปเล่นกับมันเนี่ย map ที่มันอยู่เนี่ยจะเป็น map ที่แบบสามารถสไลด์ลงมาได้นะ ซึ่งค้อนเนี่ยแบบโอ้โห God of Slide เลย แหมสไลด์แล้ว spin ตัวปุ้ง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 โอ้โหโคตรมัน แต่ภาคนี้นะไม่มีการสไลด์อะไรทั้งนั้นนะก็ทุบชาร์จทุบชาร์จอยู่งั้นนะไปดูกันดีกว่า ปึ๊บ แล้วก็ Attack ตอนนี้ผมเท่าไหร่วะ172เอ้ย174นะซึ่งถือว่าเยอะมากนะ อ้าวโอ้โหกดกินยาผิดพลาดทางเทคนิคครับขออภัย ไป เก็บของก่อนนะจ๊ะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้ แต่ในภาค World เนี่ยเจออยู่ช่วงหนึ่งเลยเพราะว่าผมก็แอบไปเล่นภาค World มา เยอะเหมือนกัน มันจะอยู่ map 6ครับผมจำได้ดีเลยตัวนี้ เพราะเป็นตัวที่ character ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยถามว่าเท่ไหมก็เท่นะเท่เท่ อาวุธไม่ค่อยเท่าไหร่ครับอาวุธก็ยังงั้นๆอยู่ เราจะวิ่งไป map 7แล้วก็ทะลุไป map 6เลยแล้วกัน map 6เนี่ยต้องกินไอ้ cool drink ไหม มันร้อนไหม ก็น่าจะร้อนแหละเพราะมันอยู่ในภูเขาไฟมันก็ต้องร้อนแหละ แป๊บหนึ่งนะผมขอกินเป็น ration ก่อนสักอันหนึ่งแล้วกัน ให้หลอดมันเต็มๆแล้วก็เตรียมเพนบอลไว้ด้วย อุลกันเนี่ยมันไป map อื่นบ้างไหม น่าจะไปนะมันน่าจะกิ้งไปอยู่ มาแล้วแล้วผมจะบอกก่อนคลิปที่แล้วผมโดนลิขสิทธิ์นะ <laughs> ผมงงกินเลยโดนลิขสิทธิ์ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันตอนท้ายคลิปแล้วกันเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผม นี่ไงอุลกัน ว้า ยังเท่เหมือนเดิม จะเป็นกระสอบทรายให้เราอีกหรือไม่ ทุบสักหนึ่งที เท่แล้วเกินทุบมีระเบิดด้วย แม่มา ในภาคเวิลด์นี่ล่ากันมันเลยตัวนี้ เราตัดหางไม่ได้นะเราต้องทุบขามัน ให้ขามันพับ ปาไปก่อนหนึ่งจังหวะโอเคจากนั้นเรากินคูดิ้งเพราะแม่งร้อนเหมือนเดิมเลยนี่ว่า แล้วก็โอ๊ยกระตุกกระตุกไม่เป็นไร จังหวะนี้ของงัดไปก่อนแล้วก็ อ้าวโอ้โหคำราม แล้วไม่คำรามตั้งแต่แรกอะลูก ชาร์จเลย เดี๋ยวมันทำอะไรอ๋อมันโขก มันเอาขาโขกนี่ไงวับไม่ติดคิได้ยังไงมันไม่ติดเคลูก เดี๋ยวขอชาร์จก่อนอย่าเพิ่งทำอะไร สะบัดหางโอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมในภาคเวิลด์เอ้ยโอ้โหติดคิแล้วโอ้โหแค่แต่ยังฟาดไม่โดนยังทุบไม่โดน ฮึบ เฮ้ยมันกิ้งโอ้ย โอ้โหอยากกิ้งเร็วดิมันหมุนตามไม่ทัน มาแล้วค้อนงัดไปหนึ่งจังหวะ แล้วก็ทุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหติดหลับควันหลับ โอ้พี่ชายโอ้ยโอ้ดีมากดีมากแมวดีมาก คูโจเนี่ยดีจริงๆทำงานคุ้มค่า นึกว่าโดนงัดซะแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มองไม่เห็นมองไม่เห็น มาลูก มา come on come on come on เอ้ยจะไปไหนแล้วอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละโอ้ติดขี้สบายใจแล้วไว้ ชาร์จ จะทุบไปขาพับเลย ฮึบเอาเฮ้ยเอาหัวก็ได้เอานี่ไงเฮ้ยมันจะทุบแรงมันจะทุบแรง ถ้าโดนเมื่อกี้คือแรงอยู่นะบอกไปก่อน โอเค ฮึบ เอานั่นแหละสวยฮึบ1 2โอ้โหติดขี้2ทีสุดยอดไปเลย ฮึบไว้หลบก่อน ตัวใหญ่หลบง่ายเว้ย โอ้โหเต็มดอกเลย ขออีกทีนึงดินี่ไง ต้องไม่เซกันมั่งอ้าวโอ้โหคมมันทื่อเลยจังวะ อ้าวโมโหแล้วเหรอ แปลว่าค้อนเราใช้ได้อยู่ ค้อนเราแรงเฮ้ยเดี๋ยวค้อนเราแรงแต่อันนี้มันก็แรงเหมือนกัน เกือบโดนละเกือบโดนละ ฮึบนี่ไงงัดไปก่อนหนึ่งจังหวะ หลบ แหมเพลงมันเล้าหรือแล้วไอ้คุรมะเป็นไรลูก ทำไมวิ่งงั้นล่ะลูก ฮึบ โบะโอเคสวยงามสวยงาม ขออัด3ที1 2 3เอาไม่ทันได้ทุบหรอกขอเราแรงว่ะเว้ยฮึบหลบเอาอยากจะสะเทือนอีกอยากจะสะเทือนอีก มี เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ตัวมันใหญ่นะมันมองไม่เห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวไอ้น้องอยู่เฉยๆนี่ไงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆขอทุบนี่ไงทุบ ทุบ งัดเข้าไปเต็มดอกติดขี้ด้วยแรงมาแล้ว แมวจะเป่าบัฟเสร็จอยู่แล้ว เดี๋ยว ผมจำได้ว่ามันมีของตกเฮ้ยยังไงของตก ใช่ของของมันหรือเปล่า หวังว่าจะไม่ใช่ของของแมวนะ อ่าฮ่าของแมวไอ้เวน เออเว้ยมันทุบแรงจริงๆไอ้ไง ไงไม่โดนละ ไม่โดนได้ไงรอดมาได้ไงรอดมาได้ยังไง ไม่โดนละ ทุบมั่วเฮ้ยอันนี้ไฟอันนี้ไฟ สีมันมองดูยากเหมือนกันนะนี่ไงนี่ไง อ้าวหิวมันหิวแล้ว part นี้มันจะจบในเวลาอันสั้น ใช่หรือไม่พอหนุ่มนี่ไงชุดใหม่ เฮ้ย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 มันล้มมันล้มจังหวะนี้ขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ดิอย่าดิ เราต้องขุดหลังมัน โอ้โหไม่ทันติดหางเมื่อกี้ล้มใหม่ดิ โอ้โหติดคลิปสองทีถือว่าใช้ได้ ชุด ลาทารอสมันสาย damage อยู่แล้วโอ้โหทุบเต็มหัวเลย มาเด้มาดวลกันหน่อยได้ไหม เฮ้ยจบออฟวับเต็มคางมันไม่สลบได้ยังไง มันจะติดมือไหมตัวเนี้ยติดมือได้ไหม ติดขี้ด้วย มาเด้มาเด้ มาเด้ มันยังไงวะ ฮึบ ล้มอีกทีนึงขอให้ล้ม ไม่ล้มซะละโอเค มันหนีเรารับมีดก่อนสักดอกหนึ่งดีกว่าเพื่อความสบายใจ รับค้อนรับค้อน อยากจะรู้จริงว่ารับค้อนคมมันเป็นไงวะเนี่ย ในชีวิตจริงเรารับค้อนให้คมได้ไหม หรือจะเชื่อเฮ้ยเดี๋ยว ทางไหนวะอ๋อทางนู้นทางนู้น หลงแล้วหลงหลงหลงหารูไม่เจอ ไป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  ก็ถือว่าเล่นง่ายนะตัวมันก็ไม่ได้สู้ยากเลยถ้าเอาดาบใหญ่หรือคาตานะมาเนี่ยน่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลยอะ ว่ายังไงพ่อหนุ่ม ฮึบ โอเคกิ้งก่อน ชาร์จ มาแล้วชาร์จเต็มที่ทุบล้มโอเคล้มล้มอีกรอบเดี๋ยวขุดหลังทันไหม มันจะไม่ทันเอาซะเนี่ย เอาเฮ้ยโอ้โหแมวเล่นฟันเด้งขึ้นมาเลยไม่เป็นไร ทุบอย่างนี้ก็ได้อัด damage เข้าไปก่อน ไม่เป็นไรไม่ได้ขุดหลังก็ไม่เป็นไรไม่ได้ขุดก็ไม่เป็นไรอัด damage โอ้โหติดคลิปไปสองที ถือว่าใช้ได้ลูก โอ้ยโอ้โห มาทำไม ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเลยเอาทุบทั้งคู่เลยเอา ทุบทั้งคู่เลย มาเด้มาเด้มาเด้ นี่ไงนี่ไงโอ้ยอ้าว กรีดทำไมลูกโอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จะชนกันให้ได้เลยนะลูก เดี๋ยวมันยังไงวะตัวเนี้ยยังไงยังไงวะตัวเนี้ยฮึ มันยังไงอ่ะ มันยังไง มันยังไงมันยังไงฮึ โอ๊ย เดี๋ยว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  พอหนุ่ม อย่าใจร้อนกันดิโอ๊ยโอ้โหอย่าใจร้อน กัดสักกระเด็นเลยเดี๋ยว ใจเย็นใจ มันไม่ใจเย็นเลยมัน ใจร้อนไว้ โอ๊ยโดนอะไรวะ โดนหางเปล่า อุ้ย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  อ้าวอ้าวล้อหมดล้อหมดหมดปุ๊บขอหนึ่งจังบับเต็มตีน เอ้ยโอ้โห สบายมากแค่วิ่งมาทางหาง ก็พ้นแล้วทำไมคมมันเร็วจังคมมันหายจัง อย่าพึ่ง มาแล้ว ชาร์จมาเต็มเหมือนกันเว้ยเจ้าทุบได้ข้าก็ทุบได้เอ้ยมันไหลแล้วโอ้โหครึ่งหลอด ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว นี่เดี๋ยวครั้งเดียวนะเว้ย มันแรงจังวะ ชุดกันไฟนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแมวตายสองตัวเลยไม่มีแมวล่อเดี๋ยวใจเย็นอย่าพึ่ง โอเคทุบคามาลูก สักดาทุบตึกไปก่อน ฮึบ โอเคเฮ้ยอย่า อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันทุบสถิหินแตกเลย มาดิ มาเฮ้ยอย่ามาตอนนี้ เอายังไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่แรง ยังไม่แรงมาก ยังโอเคสะบัดหางโอ้ยดินระเบิดโอ้ โอ้ยอุ้ยมึนมึนฉันมึนพี่ชายฉันมึนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง คนมึนอย่าซ้ำ ขอกินยาสักขวดหนึ่งได้ไหม โอเคได้ได้ได้เขาให้เขาให้ สวยงาม โอเคมาลุยกันต่อลูกพี่ ขอหวดขาหน่อยเอา มันมาทางนี้มาทางนี้กิ้งมากิ้งมา โอ้ยโอ้ย โอ้โหมันกิ้งแบบสปิน มันกิ้งแบบสปิน แมวรีบตื่นลุก คิดถึงแมวมากเลย โอ้ ยมาเด้ขบอน มา กิ้งแบบดีๆอย่ากลิ้งแบบรวดเร็ว เวลามันกิ้งเนี่ยมัน เราหาจังหวะขัดมันได้ไหม ขยันกิ้งเหลือเกิน ยังไงยังไง โอ้ยจะลงมาแช่ในบ่อออนเซ็นเลยไหมเล่า คนมันลงมาทุบตามไม่ได้นะเว้ย อันนี้คืออะไร โอ้ยอ้าวโอ้โหไปทุบแมวอีกกู ชีวิตเจริญเลย แมวจะเป่าขลุ่ยให้อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ยกระตุกโอเคไม่เป็นไร ไป โอ้โหเราไม่ได้ขุดหลังเลยอ่ะโอ้โหสองรอบแล้วอ่ะรอบแรกคือเราไปขุดไม่ทันเพราะเราวิ่งติดหางรอบที่สองคือแมววางกับดักแมงเด้งขึ้นมาเลย มาลูก กลับมาแบบนี้คือใกล้ตายแล้วเหรอนี่ไงงัดไปก่อนโมโหแล้ว อุ้ยอ้าวนึกว่าโมโห นึกว่าเคาะปุ๊บโมโหปั๊บอ้าวหลับเลยหลับหมดเลยทั้งเจ้าของทั้งแมว คลอกหลับปุ๋ยเฮ้ยทุบเบาๆก็ได้อย่าทุบแรง โอ๊ยโอ๊ยยังดียังดียังดีนึกว่าโดนนึกว่าจะโดนซะแล้ว นี่ไง เอาอีกแล้วกิ้งหลบโอ้โหกิ้งหลบไม่ได้ ฉันกิ้งหลบไม่พ้นเฮ้ยคุณโจตีหน่อยลูกตีพ่อหน่อยสวย สวยงาม เฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ชาร์จมาเต็มที่ บับ ไม่ล้มอีกยังไม่ล้ม มันจะเอาให้ล้มอ่ะเอาให้โกรธอ้าวแม่งโกรธจริง โอ้โห มันมาแล้วมันโกรธอีกแล้วอย่าได้โดนอย่าได้โดนทุบคางแรงนะเวลานี้ เฮ้ยมันระเบิดไฟ ฮึบนี่ไง ติดขี้เฮ้ยโอ้โหติดขี้ เหลือครึ่งหลอดอีกแล้วเหลือครึ่งหลอดอีกแล้วว้าย ไปแล้วหลบหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยมันมุดดินได้ด้วยเหรอ เฮ้ยในภาคเวิลด์มีปะวะ มันจะไปไหนอะ มันจะไปไหน ไหนอะ อ้าว โอ้โหอยู่ข้างบน เอาลงมาลูก เฮ้ย เฮ้ยมันยังไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้กิ้งเร็วอย่างงี้ไม่ชอบเลย มันหมุนหน้าจอตามไม่ทัน มานี่ มานี่มานี่มานี่ มาไง หาย งัดโอ้ยไม่โดนเดี๋ยว อ้าวยังไง ต่างไฟต่างงัดอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน เกือบโดนแล้วเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงอัดไปก่อน ล้มอีกทีนึงลูก ขาพับมั่งพับ นี่ไงโอ้โหงัดเต็มคางเลยมั้งน่ะ อ้าวยังไง ยังไงรัวฮึบเว้ยมัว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  อ้าวอ้าวสะบัดหางมา อุ้ยอุ้ยโดนด้วย นึกว่าไม่โดน แหมก็ตั้งใจจะแอคเลยเมื่อกี้อ้าวมาเด็มาเด็ เว้ยอุ้ย เว้ย โอ้จะกิ้งไปหามันเองนะเมื่อกี้นี่ไง นี่ไงอ้าวเหนื่อยเหนื่อยเหรออ้าว อะไรวะ เดี๋ยว what มันยังไม่มีท่าทีของการกระเพกแต่มันตายแล้ว โอ้โหพลังของชุดลาทารอส สงสัยชุดลาทารอสมันแรงเอ้ยอะไรอะของแรงมันอะ ของแรงหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ของแรงแล้วถ้าได้2ชิ้นติดเนี่ยคือไม่ใช่ของแรงแล้ว แหมชื่อคุ้นๆโอ้โหได้4แล้วเหรออุ้ยคุ้มนะ อุ้ยถ้าเอาไอ้คาตานะมาเล่นน่ะแล้วตัดหางได้ด้วยก็แลได้อีกทีนึงป่ะ หางไอ้ตัวนี้มันแลได้กี่ทีอะแลได้ทีเดียวหรือ2ที มาหางมันก็ดูใหญ่อยู่นะ หางมันใหญ่กว่าตัวคนอีกก็ดูดิ โอ้ อันนี้ถือว่าตัวใหญ่เหมือนกันนะ โอ้โหเนี่ยทับโอ้โห อยากขุดหลังอะตายแล้วขุดหลังไม่ได้เหรอโอ้อะไรวะ เซ็งเลยคือถ้าเวลามันล้มนะครับเราเอาที่ขุดแร่มาขุดหลังมันได้นะเราจะได้ของเอาไปอัปเกรดชุดหรืออัปเกรดของต่างๆได้อยู่เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าของแร่ที่สุดของหลังไอ้ตัวนี้คืออะไรเหมือนกันนะ แต่มันก็ต้องแบบของดีอ่ะ ของอยู่บนหลังมอน แหม ชุดลาทลอสนี่ของดีเหมือนกัน โอ้ได้อันนี้เอ้ยอันนี้ผมได้ใช้จำได้ โอ้ยแจ๋วดิ ได้ใช้จำได้ว่าใช้กับอัปเกรดอะไรสักอย่างอะผมลืมแล้วแต่มันได้ใช้อ่ะ ไป อุลกันตัวแรก ตัวใหญ่ใช้ได้ ถ้าถามผมนะผมว่าพวก ดาบคาตานะเนี่ยน่าจะได้กินแล้วก็ Switch Axe เนี่ยน่าจะสู้มันอยู่กับไอ้ตัวนี้ ไป เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าอาวุธไหนผมได้ใช้นะผมลืมไปแล้วเหมือนกันเฮ้ยมี quest อัปเกรดขึ้นด้วยเอาละ part หน้า ได้เจออัปเกรดอันนี้ยังไม่ได้เลยต้องไปหาบาลอต อันไหนวะอันไหนไม่ได้ใช้เนี่ยเดี๋ยวฮัลโหล ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้นากา มันโอ้เยอะอีกนาน เฮ้ย เอ้าแล้วอาวุธอันไหนอะที่จะใช้ สงสัยน่าจะเป็นอันอื่น <laughs> นะครับมา โอ้ย quest อัปเกรดมาแล้วแต่เราไปจบ part กันก่อนดีกว่า นะจ๊ะแหม16 นาทีนะเวลากำลังสวยเลยไม่ถึง20 นาที แล้วก็เราจะมาพูดกันในท้ายคลิปนะครับว่าทำไมคลิปที่แล้วผมถึงติดลิขสิทธิ์นะอันดับแรกเลยถ้าใครดูคลิปผมทันนะจ๊ะ ภาพแรกที่ผมทำปกคลิปอะไอภาพนั้นนะโดนลิขสิทธิ์นะซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่ามันโดนลิขสิทธิ์ได้ยังไงเพราะผมเนี่ยเป็นคนทำปกแบบง่ายๆเลยก็คือผมเข้าไปในเกมแล้วก็ไปกดที่แกลเลอรี่แล้วก็ไปดู cutscene ของมอนตัวที่ผมเจอ แล้วพอผมได้ช็อตเท่ๆของมันอ่ะผมก็กด cap หน้าจอแล้วผมก็ไปตัดแล้วผมก็ใส่ part ไอ้เลข part แล้วก็ใส่โลโก้ ซึ่งโดนลิขสิทธิ์ผมก็เลยต้องไปทำโลโก้ใหม่แล้วก็ใส่ฟอนต์ตัวอักษรเข้าไปโอเคลิขสิทธิ์ส่วนนั้น ไม่ติดและภาพไม่ติดนะครับ แต่ส่วนที่2คือ cutscene ของบอลไอของเสือคิ้วดาบ ก็ยังติดลิขสิทธิ์อยู่ซึ่งก็งงเหมือนกันเพราะผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยผมเอา cutscene ของทุกตัวเลยนะไม่เคยติดลิขสิทธิ์แต่สุดท้ายก็ติด นะครับแต่มันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์แบบช่องจะปลิวหรืออะไรนะติดลิขสิทธิ์แบบนิดๆหน่อยๆครับผมแก้ปัญหาเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อๆไปนะครับผม part หน้าเจอกันแน่นอนตัวอัปเกรดไม่รู้ตัวอะไรอาจจะตึงมือนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย <laughs>